สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับกิจกรรม Social Skill ค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆและผู้ปกครองมาเรียนรู้วิธีการสวมและถอดถุงเท้ากันค่ะ
เริ่มต้นด้วยการตั้งขาขึ้นแบบนี้นะคะ ต่อไป กางถุงเท้าออก แล้วก็สวมลงไปที่นิ้วเท้า ดึงขอบถุงเท้าขึ้น ดึงให้สุด ต่อไปดึง ขอบถุงเท้าให้พ้นจากส้นเท้า ดึงขึ้นให้หมด ครูแสดงวิธีการใส่ถุงเท้าเรียบร้อยแล้ว ต่อไป ครูจะถอดถุงเท้าค่ะ จับขอบ ถุงเท้า ออกไปให้พ้นจากส้นเท้า ดึงออกไปอีก ใช้มือ จับ ปลายถุงเท้า ดึงออก
การสวมและถอดถุงเท้าเป็นกิจกรรมการช่วยเหลือตนเอง ผู้ปกครองควรฝึกพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นพื้นฐานในการช่วยเหลือตนเองต่อไป สำหรับวันนี้เชอขอลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ